สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะสนใจ และอาจกำลังหาคำตอบนั่น ก็คือเรื่องของจิตวิทยาการดึงดูดเสน่ห์ด้านความรัก เพื่อให้มีคู่ครองหลายครั้งเรามักสงสัยว่าทำไมบางคนดูธรรมดาแต่กลับมีคนสนใจเข้าหามากมาย ในขณะที่บางคนดูดีพร้อมไปหมด ทั้งหน้าตาฐานะหรือแม้แต่การงานแต่กลับไม่มีใครเข้ามาจริงจัง ความจริงแล้วเสน่ห์ด้านความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาหรือสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากพลังงานความคิดและการวางตัวที่เราส่งออกไปโดยที่บางครั้งเราไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากแบ่งปันแนวคิดทางจิตวิทยา สิบ ข้อที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเสริมเสน่ห์ด้านความรัก และมีโอกาสดึงดูดคู่ครองที่ใช่เข้ามาในชีวิตหลักการเหล่านี้ ไม่ใช่กลเม็ดเคล็ดลับชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่เมื่อฝึกฝนและปรับใช้จริงจะทำให้ตัวเราเองดูน่าดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อแรกจิตวิทยาแห่งความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นเสน่ห์ที่ไม่ว่าใครก็สัมผัสได้ทันทีเมื่อเจอเรามันไม่ได้หมายถึงการทำตัวเก่งกาจหรือโอ้อวดแต่หมายถึงการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นคนที่มั่นใจมักจะแสดงออกผ่านสายตาน้ำเสียงและท่าทางที่สงบน่าเชื่อถือการฝึกง่ายๆเช่นการยืนหลังตรงพูดชัดถ้อยชัดคำและกล้ามองตาอีกฝ่ายอย่างมีสมดุลสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ช่วยส่งพลังงานที่บอกว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองและเมื่อเราเห็นค่าตัวเองคนอื่นก็จะเห็นเช่นกันงานวิจัยด้านจิตวิทยาหลายชิ้นยืนยันว่าคนที่แสดงออกถึงความมั่นใจมักถูกมองว่ามีเสน่ห์มากกว่าคนที่ ไม่มั่นใจแม้หน้าตาจะธรรมดาก็ตาม ข้อ สอง จิตวิทยาแห่งรอยยิ้ม รอยยิ้มเป็นภาษาสากลที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดรอยยิ้มที่จริงใจแสดงถึงความอบอุ่นและความเป็นมิตรคนเรามักถูกดึงดูดด้วยรอยยิ้มมากกว่ารูปลักษณ์เพียงอย่างเดียววิธีฝึกง่ายๆคือยิ้มให้ตาเป็นประกายไม่ใช่เพียงยิ้มปากและเวลาทักทายใครลองยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเปิดใจ ข้อ สาม จิตวิทยาแห่งการฟัง คนส่วนใหญ่ชอบคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญการฟังอย่างตั้งใจ จึงเป็นเสน่ห์ที่มักถูกมองข้ามหลายคนพยายามพูดมากเพื่อให้ดูน่าสนใจแต่ความจริงแล้วคนที่รู้จักฟังต่างหากที่น่าดึงดูดเทคนิคที่ใช้ได้ผลเช่นการพยักหน้าเล็กน้อยเวลาฟังการทวนคำพูดบางประโยคเพื่อแสดงความเข้าใจและไม่ขัดจังหวะบ่อยๆสิ่งเหล่านี้ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเราสนใจพวกเขาจริงๆและเมื่อคนเรารู้สึกว่าได้รับความสำคัญก็อยากอยู่ใกล้คนคนนั้นมากขึ้น ข้อ สี่ จิตวิทยาการแต่งกายและบุคลิกภาพ การแต่งกายไม่จำเป็นต้องแพงหรือหรูหราแต่ต้องสะอาดเหมาะสม และสะท้อนความเป็นตัวเองสีของเสื้อผ้ามีผลต่อความรู้สึกเช่นสีฟ้าให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือสีแดงสื่อถึงพลังและความดึงดูดใจการแต่งกายที่พอดีตัวดูสะอาดและเข้ากับบุคลิกจะทำให้เราดูมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไปเพราะมันสะท้อนว่า เรารู้จักดูแลตัวเอง ข้อ ห้า จิตวิทยาการใช้ภาษากาย ภาษากายเล่าความหมายได้มากกว่าคำพูดหลายเท่าท่าทางที่เปิดกว้างเช่นการไม่กอดอกไม่ก้มหน้าจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราเข้าถึงง่ายการเคลื่อนไหวที่มั่นคงและผ่อนคลายแสดงถึงความมั่นใจบางครั้งการสัมผัสเล็กๆที่เหมาะสมเช่นการแตะไหล่เพื่อแสดงมิตรภาพก็สามารถสร้างความรู้สึกใกล้ชิดได้แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและให้เหมาะกับกาลเทศะ ข้อ หก จิตวิทยาความเป็นตัวของตัวเอง เสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดคือความจริงใจคนเราอาจถูกหลอกด้วยภาพลักษณ์ในช่วงแรกแต่ในระยะยาวความเป็นตัวเองคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงการกล้าที่จะแสดงออกว่าชอบอะไรสนใจอะไรหรือคิดเห็นอย่างไรโดยไม่ต้องเสแสร้งตามคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายมองเห็นคุณค่าแท้จริงของเรา ข้อ เจ็ด จิตวิทยาความเอื้อเฟื้อและความอบอุ่น น้ำใจเล็กๆน้อยๆมีพลังมหาศาลต่อการสร้างเสน่ห์ทางความรักการช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือแม้แต่การใช้คำพูดที่ให้กำลังใจสามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอบอุ่นและสบายใจที่จะอยู่ใกล้การแสดงออกเล็กๆเช่นการจำเรื่องเล็กน้อยที่อีกฝ่ายพูดไว้ได้ก็สร้างความรู้สึกประทับใจได้ไม่น้อย ข้อ แปด จิตวิทยาแห่งความลึกลับเล็กน้อย แม้ความจริงใจสำคัญแต่การเปิดเผยทุกอย่างเร็วเกินไปอาจทำให้หมดความน่าค้นหาคนเรามักชอบการได้ค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆค้นหาคำตอบการแบ่งปันเรื่องราวทีละนิด และเก็บบางส่วนไว้ให้มีพื้นที่ให้เขาอยากเรียนรู้ต่อเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ความสัมพันธ์น่าสนใจ ข้อ เก้า จิตวิทยาการมีเป้าหมายชีวิต คนที่มีเป้าหมายในชีวิตมักมีพลังดึงดูดโดยธรรมชาติเพราะเขารู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนคู่ครองที่ดีมักอยากอยู่กับคนที่สามารถเติบโตไปด้วยกันได้การมีเป้าหมายชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานสุขภาพหรือการพัฒนาตัวเองทำให้เราเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจและน่าติดตาม ข้อ สิบ จิตวิทยาความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่การให้ฝ่ายเดียวหรือรับฝ่ายเดียวแต่คือการแลกเปลี่ยนอย่างสมดุล ถ้าให้มากเกินไปจนเสียตัวตนเราอาจรู้สึกเหนื่อยและหมดคุณค่าแต่ถ้ารับมากเกินไปก็อาจถูกมองว่าเห็นแก่ตัวเทคนิคสำคัญคือการสื่อสารความรู้สึกตรงไปตรงมารู้จักแสดงความใส่ใจในจังหวะที่เหมาะสม และเปิดใจรับการดูแลจากอีกฝ่ายด้วย บทสรุป ทั้งหมดนี้คือ สิบ หลักจิตวิทยาดึงเสน่ห์ด้านความรักที่สามารถทำให้เราไม่เพียงแค่มีคู่ครองแต่มีคู่ชีวิตที่เหมาะสมอย่าลืมว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพยายามเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนอื่นแต่คือการพัฒนาตัวเอง ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเมื่อเรารักและยอมรับตัวเองอย่างจริงใจเราจะส่งพลังบวกออกไปโดยไม่รู้ตัวและคนที่ใช่ก็จะถูกดึงดูดเข้ามา ท้ายที่สุดความรักที่ดีที่สุดเริ่มจากการรักตัวเองเมื่อเรามีความสุขในตัวเองเราจะไม่คาดหวังเกินไปจากคนอื่น และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคนที่เห็นคุณค่าในเราจริงๆจะเข้ามาและนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า